สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็มาเจอกับ MADAM HED MUSHROOM อีกแล้วเด้อจ้าเด้อ <laughs> อันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ว่าสิหยุดแลงๆมากก็อดบ่ได้ก็เลยออกมาเลาะป่าบ่ผิดหวังอีหลีพ่อแม่พี่น้องจ๋าเดินมาก็เจอจ้ะพ้อน้อยพ้อหลายก็อย่าขอให้ได้เจอก็พอใจแล้วเห็ดนางรมกำลังอ่อนๆพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งกันหลายหน่อยปานใดก็ยังบ่ฮู้ตอนนี้เห็นแล้วล่ะไปลุ้นๆนำกันเด้อจ้ะเด้อ <laughs> นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องกับมองเก้าที่แพทย์เคยเอานี่ล่ะฮะก็บ่หลายดอกจ้ะแต่ว่านี่ก็พอได้แกงพอได้เส้นสิเฮ็ดกับข้าวก็แล้วแล้วแลงแล้วง่ายอยู่ดอกเห็นว่าก็ได้เนาะมันสิว่าเราบ่หลายก็ได้นี่ก็พอได้แล้วอยู่พุ่นน่ะสวยๆเนาะจ้ะเนาะบ่ผิดหวังอีหลีพี่น้องมาเลาะเบิ่งก่อนนะมันสิมีบ่แล้วก็มีอีหลีจ้ะเห็นบ่พี่น้องพอได้เก็บพอได้ส้มอยู่ตัวล่ะนี่พุ่นน่ะสิออกอีกนะน้อยๆก็มีอีกอยู่เด้อเห็นบ่ที่เพิ่นสิออกอีกนี่คนมาเบิ่งกวางเยอะแยะเลยพี่น้องพุ่นน่ะแต่พ่อว่าเห็นรถจอดสาบลาบอยู่พุ่นเขาเจ้ามาเบิ่งกวางเขาห้ามให้อาหารสัตว์นะจ๊ะพวกคุณอย่าฝ่ากฎสิคะเพิ่นห้ามให้อาหารเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นกวางเลี้ยงอะจ้ะคนก็บ่เชื่อฟังคือเก่าล่ะก็ให้คือเก่าล่ะจ้ะแล้วแพทย์สิพามาเบิ่งเห็ดขอนสนเริ่มออกละไปเนาะพี่น้องเนาะมาลุ้นเห็ดขอนสนนำเด้อจ้ะเด้อเพื่อได้เก็บเห็ดขอนสนเห็ดขอนสนเห็ดขอนสนโอ้ยบ่แม่นเฒ่าถิ่มเบิดแล้วบ่พี่น้องนี่แหมโอ้ยลักเฒ่าถิ่มเบิดแล้วโอ้ยบ่แม่นอันนี้บ่แม่นเด้อจ้ะเด้อบ่แม่นเห็ดขอนสนมันแม่นเห็ดตัวเดียวกับที่พี่พรเราเก็บไปผัดกินมื้อนั้นบ่ฮึพี่พรเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวถามเราเด็กน้อยมาเบิ่งกวางอย่าเอาอาหารล่อสัตว์เด้อเขาเจ้าเข้มงวดเติบอยู่เด้อเขาเจ้าบ่ให้อาหารอุ้ยมันเฮ็ดแบบนั้นหลายแฮงพี่พรเดี๋ยวต้องถามพี่พรซะแล้วว่ามันแม่นบ่อันนี้เฮ็ดอีหยังจ๊ะอ๋ออันนี้เห็ดเห็ดแม่ไก่ก็กำลังสิออกพี่น้องเบิ่งเบิ่งนี่เห็ดแม่ไก่กำลังสิออกอ่อนๆงามๆเลยนี่เห็นบ่เนี่ยถ้าท่านทากแล้วถ้าทากบ่เล่นเบิดก่อนเด้อออกอ่อนค้อนนี่แล้วอ่อนค้อนอ้อมค้อนอ่อนค้อนว่าซั่น <laughs> แล้วก็เหลืองๆ พุ้นน่ะ สิแม่นเห็ดแบบเดียวกันกับที่แพทถ่ายเมื่อกี้อะจ้ะ มันบ่แม่นเห็ดขอนสน เดี๋ยวลงไปเบิ่งขอนทางพุ้น ลงไปดูกัน เดี๋ยวลงไปดูกัน มาใส่บ่ เก็บเห็ดนางรมซ้ำนี่ก็ดีใจแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งขอนเก่าๆ ที่เคยเก็บมันสิขึ้นอยู่บ่ ได้แล้วหน่อยนึง นี่ โอ้ มันเป็นเห็ดแบบเดียวกันหมดเลยนะ เนี่ย แพทนึกว่าเห็ดขอนสน มันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย เหลืองเต็มอยู่นี่ มาเบิ่ง นี่จ้ะ ว้าย ทั้งเห็ดแม่ไก่ ทั้งเห็ดตัวนี้ นี่ นี่ ต้องถามพี่พรซะแล้ว มันแม่นไหมนี่พี่พร มันคือกันบ่กับที่เราเก็บไปมื้อนั้น ต้องถามพี่พร เห็ดแม่ไก่ก็สิขึ้นหลายเด้ แต่ว่าบ่ทันทากดอกพุ้น ฮอยทากลาวกิน ให้บอกให้เพิ่นกินซะ ให้ลาวกินซะ จักทากจักกวางล่ะนี่พี่น้องเบิ่ง เนาะ <laughs> โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แพทมื่นเมื่อกี้นี่ มื่นเขา ตุลุดตุลุด อันจำเบ้าเลยตูดนี่ ว่าบ่ขึ้นนี่ เพิ่นลักขึ้นอยู่เด้อพี่น้องนี่ ขึ้นจนว่าเน่า นี่ เห็ดเผิ้ง แต่ว่าบ่ได้ขึ้นหลายนะคะ ขึ้นดอกเดียว ขึ้นจนว่าเน่านี่ จนว่า ตั้งแต่เพิ่นตัดป่าออกนี่ เพิ่นบ่ขึ้นอีหลีพี่น้องจ๋า แต่กี้นำหมู่นี่นี่ขึ้นเต็มเบิด อันแต่ว่าพุ้นแพทเห็นเห็ดขอนสนเด้อจ้ะเด้อ อันเห็ดเหลืองๆ ที่แพทถ่ายเมื่อกี้น่ะ พี่พรว่ากินบ่ได้เด้อจ้ะ เพราะว่าแพทก็บ่ค่อยฮู้เรื่องเห็ดตัวนี้ มันสีเหลืองเนี่ย เห็ดเหลืองๆ ดอกคล้ายๆ เห็ดอิโนกิเนี่ย มันมีคู่เหมือนหลายซะเหลือเกินจ้ะพี่น้องจ๋า แพทก็บ่เคยเก็บนะ แพทก็เคยเก็บแต่เห็ดนางรม เห็ดเผิ้งเลือด เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดดำ เห็ดเผิ้งเขาก่ำ เห็ด แล้วก็เห็ดอัน เห็ดมันปูแค่นี้เนาะ แพทก็บ่เคยเก็บเห็ดอื่นจ้ะ แพทเลยต้องถามพี่พรก่อน เพราะพี่พรเพิ่นเคยเก็บเห็ดตัวนี้ แล้วว่าบ่แม่น นี่ เดี๋ยวเรามาดูเห็ดขอนสนกันเด้อ กำลังขึ้นพี่น้อง นี่จ้ะ กำลังอ่อนๆ เต็มขอนเลย นี่ ป๊าด เมื่อกี้พี่พรพี่จอยเพิ่นถาม อัน MADAM HED ไปไสเนาะ งัดเห็ดบ่ขึ้นบ่เนาะ ก็เลยว่า MADAM HED กำลังสิเก็บเห็ดพิษ ก็เลยทำท่าเว้าหยอกเพิ่น <laughs> โอ้นั่น <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง มา เฮามาเก็บเห็ดขอนสนกัน อ่อนๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ อันเห็ดขอนสนนี่แพทขอบอกก่อนเด้อจ้ะว่า แพท มันเป็นเห็ดที่ย่อยยากเลยจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วแพทเก็บก็จริง แต่ว่าแพทเคยแพ้ แพทบ่กินอีกแล้วเด้อจ้ะ แต่อันนี้แพทสิไปหาหมอ สิผ่านไปทางพี่ปี แพทสิเก็บไปให้พี่ปีจ้ะ เพราะพี่ปีลาวกินแล้วลาวบ่แพ้เด้อ เที่ยวก่อนก็เก็บไปฝากเพิ่นกันแล้วเนาะ นี่จ้ะ เก็บเห็ดใหม่ๆ สดๆ อ่อนๆ ไปฝากเพิ่น ให้เพิ่นได้กินเนาะ มันก็บ่ใหม่แล้วนี่ มันก็สิเริ่มอันนี้แล้ว เดี๋ยวมาเอาฝั่งนี้นี่ อ่อนๆ งามๆ หลายๆ นี่ อุ้ย ถ่ากะหลายอุบาทว์อุเบียเนาะ เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หามุมก่อนเด้อ แพทสิตั้งก่อน โอ้ นั่นๆๆ ว้าย เกือบมื่นอีกแล้ว ข่อยผู้ข้า ข้าน้อย ข้าน้อยสมควร แล้วมันนี่เห็ดอะไร นี่คือเห็ดอะไรจ๊ะ <laughs> เกือบแม่นมื่นเมื่อกี้นี่ ว้าย เดี๋ยวลองเอามือเด็ดดู มันสิเด็ดได้บ่พี่น้องเนาะ อันนี้อยู่หลังบ้านแพทเด้อจ้ะเด้อ <laughs> ขอนนี่ ขอนนี่อยู่หลังบ้านนางเอง อ่อนๆ สวยๆ เด้อจ้ะเด้อ เต็มขอนเลยจ้ะ นี่ มา มา มาเก็บกันพี่น้องจ้ะ มันน่าสิตั้งกล้องได้เนาะ เดี๋ยวลองตั้งกล้องเทิงขอนเก็บก่อนนะ มันสิได้เก็บสองมือนะแม่ เรียบร้อย เป็นหยังสิบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ มันสิได้เก็บสองมือให้พี่น้องเบิ่งซั่นเด้ ไป เก็บแล้วก็สิเมือซั่นตั๊ว อยู่หลังบ้านหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อ มาเก็บเห็ดขอนสนนำแพทพ่อแม่พี่น้อง งามบ่ เห็นบ่นี่ นี่ ขอนเดียวนี่ แนมมาละ อันซาบลาบอยู่ เพราะว่าแพทมาจ่อเบิ่งเห็ดหลังบ้าน มันบ่ขึ้น มันบ่ออกพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใด มาหล่อแพทหว่างต้นเดือนกรกฎานั่น มาหล่อให้แพทดีใจ แพทก็ว่าแม่นลาวสิออกหลาย ลาวก็บ่ออก เสียงเครื่องบินโดนๆ ค่อยได้ยินเสียงเครื่องบินผ่านเทื่อหนึ่งเด้อ ซุมื้อนี่พี่น้อง บ่ได้เห็นกันดูๆ เด้อ <laughs> เพราะว่าอันเดี๋ยวนี้เครื่องบินเพิ่นบ่ค่อยแล่นเนาะ เครื่องบินไม่ค่อยวิ่งนะจ๊ะ เห็ดขอนสนเดนมาร์กเด้อจ้ะเด้อ อันนี้เห็ดนางรมที่เก็บเมื่อกี้ตัด แล้วก็สิไปใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้ให้เพิ่นเลย เอาไว้ให้ลาวกินสดๆ สิไปมื้ออื่นมื้อฮืออยู่นะ มันบ่ต้องอันนี้อะ เห็นนำแพทบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> คือกันกับลักเฮ็ดอยู่ผู้เดียวนี่ว่าติ แต่พอแกงอยู่เด้อ เห็ดนางรมก็ได้ ได้หลายเติบอยู่จ้ะ มา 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 มาเก็บกัน เด้อพี่น้อง ตั้งกล้องบ่ได้ระดับ นี่เนาะ โอเคแล้ว <laughs> สัตว์เนาะ สัตว์ อ่อนๆ นะพี่น้องนะ ดูสิจ้ะเนี่ย อ่อนๆ เด้อจ้ะเด้อ มาเด้อ มาเก็บเห็ดขอนสนนำแพท อันขอนสนน้ำผึ้งอีกขอนหนึ่งอยู่หม่องตอนั่นมัน ปีที่แล้วที่แพทถ่ายที่ลาวเฒ่าถิ่มเบิด แพทสิจอบเบิ่งเรื่อยๆ อยู่ แต่บ่ทันเห็นขึ้นดอกจ้ะ สิจอบเบิ่งเรื่อยๆ เด้อจ้ะเด้อ ย้านลาวลักเฒ่าถิ่มเบิด แมงจอคือสิหวานคักเนาะ แมงจอนะจ๊ะ ขอนบินจ้ะ ขอนบินเต็มขอนเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดขอนสน อันนี้เป็นขอนสนธรรมดาเด้อจ้ะเด้อ บ่แม่นขอนสนน้ำผึ้งเด้อ ขาเพิ่นจะเรียบเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า ขาเห็ดขอนสนจะเรียบนะจ๊ะ เห็นบ่ นี่มันจะเรียบแบบนี้ บ่มีหนามเด้อ แต่ว่าบัดที่นี่ข้างใต้เพิ่นสิเป็นแบบว่าเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ เป็นเนี่ย โอ้ มันก็แสงสะท้อนเนาะ มันสิเป็นคล้ายๆ ว่าเป็นเยื่ออยู่ทางใต้น่ะแม่จ้ะ ใต้หมวกเพิ่นเนาะ ขาต้องเรียบนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อันแบบขาบ่เรียบแพทก็บ่ฮู้ แต่ว่าแพทฮู้ เท่าที่ฮู้ว่าแบบขาเรียบเพิ่นค่อยกินได้เนาะ อุ้ย กรอบดีค่ะพี่น้อง มันเป็นเห็ดที่ย่อยยากพี่น้อง แล้วแพทเป็นคนมีอัน แพทเป็นอันกรดไหลย้อน เสียงหยังล่ะคะ เสียง สงสัยเสียงกวางแล่น แพทเป็นคนอันย่อยยากเนาะ เป็นกรดไหลย้อน มันก็เลย แพทเคยกินน่ะ มันเฮ็ดแพทปวดท้องพี่น้อง แล้วแพทก็ฮู้เลยว่าเป็นเพราะเห็ดนี่แหละ ที่แพทกินนี่แหละ ได้เห็ดไปฝากพี่ปีอีกแล้ว เห็ดนางรมก็ขึ้นหน่อยโพด แต่ว่าเราก็ได้กินดูอยู่ดอกจ้ะ <laughs> เพิ่นได้กินดูอยู่ บ่เป็นหยัง ตัวนี้มันเน่า เอาถิ่มซะ ขอนแหลกมันบ่งามปานใดไหม ทรงเน่าๆ เก็บทิ้งไปเลย นี่เอางามๆ มันอ่อนนี่เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ โอ้ย <laughs> อากลากอยู่พี่น้อง เห็นบ่ <laughs> ขอนเดียวก็เฟียวได้นะจ๊ะ มาเด้อ มาเก็บเห็ดกับมาดาม เดี๋ยวสิบอกส่งรูปไปให้อันคุณเอ็นจอยกับอันคุณแฮก พาลุยแฮกอยู่ ช่องพี่พรแล้วเปลี่ยนชื่ออีกแล้วเด้อพี่น้อง นี่ นี่ สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะ อุ้ย นั่น อ่อนๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ย แสงสะท้อนเนาะพี่น้องเนาะ แสงสะท้อน ว่าสิอวดเห็ดงามๆ ก็ได้ ตอนนี้นี่ทุ่มครึ่งอะเด้พี่น้อง อีกจักหน่อยมันก็สิออกไปเบิดตัวพุ้นน่ะ เห็นปะ มันมีขอนหลายอยู่ ขอนแบบนี้ เพื่อนบ้านตัดไม้ถิ่มไว้ เอาสวยๆ ตัวใดที่หัวลาวบ่งามก็เอาถิ่มเนาะ ตัวใดที่หัวเน่าๆ ก็เอาถิ่มไป โอ้ย เสียงนก ข้อยก็ว่าแม่นเสียงหยัง เห็นนำแพทอยู่แม่นบ่พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเก็บเห็ดขอนสนนำแพท มาดามก็บ่พ้นเรื่องเห็ด เห็ดคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องจ๋า ออกจากเห็ดนั่นก็ใส่เห็ดนี่คือเก่านั่นล่ะ มีแต่ฮอยทากลุยนะ เป็นกอๆ อยู่พี่น้องเห็นบ่ กอนี้ใหญ่มาก สวยๆ นี่ โอ้ย อวบๆ พี่น้องเอ้ย อวบงามคัก เห็ดขอนสนดีอย่าง บ่ต้องย่าง บ่ต้องย่างหาเด้อพี่น้อง ถ้าพ้อนี่ คือว่าเต็มขอนเลย <laughs> ถ้าพ้อเพิ่น แมงก็มักกินคักเนาะ จักว่าแมง จักว่าทาก เพิ่นหอมเด้ อันตอนนี้ต้องต้มประมาณ 30 นาทีเด้อจ้ะเด้อ อย่างน้อย 30 นาทีพี่น้องจ๋า ต้มก่อน แต่ว่าผู้บางคนเพิ่นบ่แพ้เพิ่นก็กินเลยก็มี เพิ่นก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้อง เท่าที่แพทย์ศึกษามา แต่ว่าแพทย์บ่รู้อะ แพทย์กินแล้วแพทย์ปวดท้องจ้ะพี่น้องจ๋า คือว่าบ่ถืกกับเพิ่นเลยแหละเนาะ ไม่ถูกกันจ้ะ ไป งามหลาย แต่เก็บได้อยู่จ้ะ คือเห็ดหูหนูล่ะ แพทย์ก็บ่กิน แต่แพทย์ก็เก็บ มักเก็บ แพทย์บ่กินก็คนกินเยอะแยะ <laughs> คนกินเยอะแยะ แบ่งให้ผู้นั้นผู้นี้ เก็บมาแล้วไม่ได้ทิ้งนะจ๊ะ เก็บไปให้เพิ่น เพราะว่าคนเพิ่นกินแล้วเพิ่นบ่ฮู้จักก็มีว่าต้องไปเก็บจั่งใด แซ่บกะด้อเพิ่นว่า เวลาเอาไปให้ <laughs> คือจั่งหมู่แม่น้องบอลน่ะ ลาวมาอยู่หลายปีแล้ว ลาวบ่เคยไปเก็บ ลาวบ่ฮู้ฮอดซ้ำว่าเห็ดมันอยู่จั่งใด แล้วมันออกจั่งใดจั่งซี้นะพี่น้อง เพิ่นปกติเพิ่นก็ซื้อกินน่ะนะ เพิ่นซื้อเอา เห็นบ่พี่น้อง ตัวนี้เดี๋ยวแพทหันกล้องไปนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง บางหนึ่งกล้องหัวสัก <laughs> หัวสักหัวคว่ำเลย นี่เดี๋ยวเราก็ขึ้นอีกเด้อนี่ แพทว่านี่ เดี๋ยวเพิ่นขึ้นอีกเด้อนี่เนาะ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง แพทก็สิเอากะต่ามาบังเนาะ ขออนุญาตเหยียบจั่งซี้เลยเด้อจ้ะ นี่เบิ่งซ้อนี่พี่น้อง คือสิงามคักงามแน่เด้อ ว้าย เดี๋ยวไปเก็บเอา หล่น นี่ แสงมันสะท้อน อยากอวดเห็ดพี่น้อง มันสะท้อนแสง นี่เรียบร้อย เป็นไดพี่น้อง ขอนเดียว พุ้น เกือบครึ่งกะต่า เก็บเอาดอกนั่นก่อน ใส่ละ อึ๊บ นี่ อ้าย ปะ เดี๋ยวสิพาขึ้นเมือเฮือนแล้ว <laughs> เอาขอนเดียวนี่ล่ะ ส่ำนี่ก็หลายแล้ว ไม่เอาอีกแล้ว ขอนเดียวพอ คุ้มเลย ปีนเขาเมื่อกี้นี่ โอ้ย ตะลึนตะลึน ไถแหลดแตดแหลดแตดแหลดแตดลงไปแต่อยากหัว ว้าย เมื่อยอยู่เด้อพี่น้อง ปีนเขา อย่าว่าบ่เมื่อยเด้อ เมื่อยเด้อจ้ะ <laughs> อู้ ได้เห็ดเคิ่งกะต่า ได้เห็ดไปฝากให้แม่พี <laughs> ไป สิพาปีนเขาเมือได้บัดพี่น้องจ้า คลิปนี้แพทก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์เหมือนเดิมเด้อจ้ะเด้อ เซา เซา เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย รักนะจุ๊บๆ เด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อ